สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับไอ้หมาดำสองตัว ผมก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไร อ่ะ มีขนมมาให้ นั่งรอตาแป๋ว ให้อย่าโดด แม่งเงียบมือกู เมื่อกี้มันกัดมืออะฮะ เฮ้ย ก่อยกินเหรอ ฮะ ค่อยกินสิ อ่ะ ค่อยๆ กินสิ กูยังไม่รู้จักชื่อของมึงเลย แล้วแม่ง ถ้าตั้งชื่อแม่งก็จะจำชื่อของมันไม่ได้อะ แม่งสีดำเหมือนกันหมดทั้งสอง นอกจากเป็นตัวผู้กับตัวแม่แล้ว อ่ะ วันนี้ไม่ได้ซื้อลูกชิ้นมาให้อ่ะ เพราะว่ารีบไปรีบมารีบกลับ กินข้าวแล้วก็มา ไอ้นี่มันเป็น ตัวไหนเป็นตัวผู้ ตัวไหนเป็นตัวเมียเนี่ย พี่จะเข้าห้องก่อนแล้วนะ ไม่มีแล้วไอ้หนู ไอ้หนูมันไม่มีแล้ว ไอ้หนู มันไม่มีแล้ว มันไม่มีแล้ว มันเป็นขยะแล้ว <laughs> พอแล้ว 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 ปิด เข้าห้องแล้วนะ บ๊ายบาย วันนี้ พอละ เจ้าก็กินแหม บ๊ายบาย